อุ้ยทุกคนตำรวจมาตำรวจมาตำรวจมาทุกคนตำรวจมา ตำรวจมาดิ ตำรวจมาดิตำรวจก็มาดิ มาดิตำรวจตำรวจมาดิสวยตำรวจแตกคนดูตำรวจแตก มีกูนะ ขอกันแล้วกัน ก็ต้องขอกราบสวัสดีชาว Roblox ทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับผมวันนี้นะครับผมก็หวังว่าทุกคนจะปิดเทอมกันแล้วนะครับผม ก็วันนี้นะเราก็ไม่มีแบบจะเล่นกันเหมือนเดิมนะครับผมทุกคน ผมก็ได้เลื่อนหน้า feed อยู่ดีๆนะครับผมแล้วผมก็เจอ map นี้ขึ้นมานะครับผมชื่อ map ก็ชื่อว่า City Life นะครับผมทุกคน ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะมาเล่นกันดีกว่านะครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมหน้าที่มันก็มีเอ่อ หน้าที่นักดับเพลิงนะครับแล้วก็ตำรวจ เอ่อแล้วก็ปรุงอาหารทำความสะอาดและอื่นๆอีกมากมายอะไรประมาณนี้นะครับผมไปไปดูในเกมกันเลยดีกว่าครับผมเดี๋ยวเสียเวลา โอเคครับตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะมากดเล่นกันเลยนะครับผมฟึบ ยินดีต้อนรับสู่ชีวิตในเมือง ในเมืองคุณสามารถทำงานได้โดยกดปุ่มงานโอเค คุณสามารถเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจและต่อสู้กับอาชญากรรมตกลง นักดับเพลิงและดับไฟ โอเค อะไรเนี่ย กุ๊กอะไรเนี่ยและอาหารมันไม่แปลภาษาไทยให้ผมอ่านภาษาอังกฤษไม่เป็นอะ ทำความสะอาดและรักษาเมืองให้สะอาด อันนี้น่าจะ อันนี้อะไรเนี่ยสไตลิสต์และจัดทรงผมอันนี้น่าจะตัดผมผมว่า หรืออาชญากรและต่อสู้ อันนี้แหละผมว่าทางของผม จัดไปเดี๋ยวเราจะมาเป็นอาชญากรกันดีกว่าวันนี้ เอ่ออะไรเนี่ย คุณสามารถอัปเกรดและตกแต่งบ้านของคุณ เองโอเค เอ่ออย่างแรกนะ เราไม่ต้องอะไรมากเรากดเป็นอาชญากรเลยแล้วกัน ยินดีต้อนรับสู่งานอาชญากรตกลง เดี๋ยวกดยอมรับอันนี้ไปก่อน โอเค งานของคุณคือการปล้นและจุดไฟในเมืองโอเคชอบเลยครับ หยอกหยอกหยอก เพื่อค้นหาอาชญากรรมเปิดแผนที่เปิดยังไงอ่ะอ๋อนี่ไงกดตรงแผนที่ อ่ากดแผนที่มาแล้ว ที่นี่คุณสามารถเลือกสถานที่และ จะแนะนำคุณที่นั่นตกลง โซนนี้ช่วยคุณสามารถอัปเกรดเกียร์ของคุณโชคดี เออมันแปลแปลกๆนะผมว่า โอเคเราได้รถคันสีเหลืองมาหนึ่งคัน ไหนอันนี้อัปเกรดอ๋อมันคืออัปเกรดอาวุธอัปเกรดอะไรต่างๆนะครับผมทุกคน ประมาณนี้นะแต่เรายังไม่มีตังค์สักกระบาทเลยนะครับผม เอออันนี้เป็นภารกิจหรอ อุ้ยเดี๋ยวเราไปวางเพลิงแถวนี้ดีไหมคนดู มันต้องทำยังไงเอ่ยเดี๋ยวเราไปตามลูกศรกันแล้วกัน ลูกศรมันพาเราไปไหนเนี่ย โอ้ยไกลด้วยเดี๋ยวเราต้องเรียกยานพาหนะมาก่อนนะ มา อ้าว เดี๋ยว มันให้คัดสีเหลืองมาทำไมเรียกมาเป็นสีฟ้าเลยทีเนี้ย แล้วมันขึ้นรถยังไงอะคนดู อุ้ย มันขึ้นรถยังไง อ่าโอเคครับทุกคนผมขึ้นรถมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้นะโอ้โหการขึ้นรถก็คือ เราต้องมายืนบนถนนแล้วก็เรียกรถนะครับผมมันจะขึ้นเองนะครับผมทุกคนผมฉลาดน้อยเองนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปตามจุดเลยแล้วกัน ชนได้เลยไหมเนี่ยโอเคเราเป็นอาชญากร ไป โอเคมันให้เรามาบ้านหลังนี้นะครับทุกคน โอเค มาถึงแล้วมันให้เราทำอะไรเนี่ย เริ่ม อ๋อเริ่มเริ่มราดน้ำมันเหรอเนี่ยอ้าวแล้วผมจะออกไง อ๋อมันให้มาจุดไฟ ผมเข้าใจแล้วผมเข้าใจแล้ว แล้วผมต้องไปไหนต่อ ผมต้องหนีจากที่นี่ใช่ไหม ใช่ไหมอ่ะหรือว่าทำยังไง ผมงง เดี๋ยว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 คนดูตำรวจเต็มเลย ตำรวจเต็มเลยเว้ยคนดู เฮ้ย ตำรวจเต็มเลยแล้วมันไม่ทำอะไรผมเหรอ ใช่ไหม ผมเข้าไปใกล้ได้ปะเนี่ย อ๋อมันยังไม่รู้ว่าผมเป็นคนทำโอ้โหย ทุกคนอยาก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 ดูอะไรสนุกสนุกไหมเดี๋ยวผมทำอะไรดูแป๊บนึง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนผมสามารถขโมยของได้ผ่าน ผ่านทะลุทะลุกำแพง เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ผมว่าจะลองยิงตำรวจเลยดิ โอเคทุกคน ตอนนี้เราได้มุมแอบแล้ว นี่ทุกคนรอดูเลย ปึ้มปั๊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 ม มันยิงโดนเปล่าวะนะ นี่ตัวนี้ใกล้ๆเลย ปั๊มปั๊มปัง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  ยิงไม่โดนนะ ผมยิงไม่ได้เฉยอะไรเนี่ยโอ้โหไปหาขโมยดีกว่าคนดู โอเคครับผมทุกคนดูเดี๋ยวเรามาขึ้นบ้านหลังนี้แล้วกันนะครับผมทุกคน โอเค ก็คลิปนี้ผมไม่ได้ส่งเสริมการขโมยอะไรนะครับผมทุกคนก็อย่าเอาไปลอกเลียนแบบนะครับผมทำได้แค่ในเกมเท่านั้นนะครับคนดูทุกคนที่น่ารักของผม จัดไปโอ้โหโทรศัพท์ยุคโบราณวะนี่ โอ้โห ขโมยไปครับอย่าให้เหลือ อย่าให้เหลือนะครับทุกคน จัดไป เราได้เข้าทีแล้วก็อย่าให้เหลือเลยดีกว่า โอ้โหขโมยยังขนมมาคิดดูดิ ขนมยังต้องใช้อันนี้ขุดเอาอะ อุ้ยขโมยเครื่อง Wi-Fi ขโมยครับกระเป๋าเอกสารก็ขโมยครับผม อัญมณีก็ขโมยหมดครับอย่าเหลือครับผมที่คาดผมอะไรเอาไปขายได้โอ้ยโคมไฟก็จัดดีครับรออะไรอะรออะไรครับพี่บ่าวจัดเลยครับโคมไฟอะไรต่างๆครับอืม อะไรเนี่ย เอออ๋อ แล้วผมกลับมาทำไมวะเนี่ย ผม อะไรอะผมงงวะ มันให้ผมซื้อเหรอผมต้องซื้อใช่ไหม ทำไมผมไม่ขโมยให้เสร็จก่อนวะเมื่อกี้ What the fuck อะไรงงๆไว้หมดแหละ ผมเลยไม่ค่อยเป็นได้แบบนี้ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะไปโจรกรรมกันดีกว่านะครับผมทุกคนก่อนปิดคลิปนี้นะ ผมเรียกยานพาหนะมาเลยแล้วกัน ไป ไปเป้าหมายแล้วดีกว่าชน โอเคครับทุกคนเหมือนมันเราจะให้เรามาตรงนี้นะครับผมตรงนี้คืออะไรเอ่ย อ่าคือร้านเสื้อผ้าคอลเลกชันนะครับผมทุกคน เราต้องทำยังไงอะ ขโมยเลยเหรอจัดเลยครับผมรออะไร จัดเลยครับ อุ้ยโทรศัพท์โทรศัพท์ จัดเลยครับผม อย่าไปลอกเลียนแบบตามๆนะครับน้องๆหนูๆ ปึ๊บ โอ้ยดีนะขโมยร่มไม่ได้ถ้าขโมยร่มได้ผมขโมยไปแล้วเนี่ย มันมีแต่เสื้อผ้าผมว่าเสื้อผ้ามันราคาถูกไปหน่อยผมว่า อุ้ยทุกคนตำรวจมาตำรวจมาตำรวจมาทุกคนตำรวจมา ตำรวจมาดิ ตำรวจมาดิตำรวจก็มาดิ มาดิตำรวจตำรวจมาดิสวยตำรวจแตกคนดูตำรวจแตก มีกูนะ ขอกันแล้วกัน ตำรวจแตกไปหนึ่งคนดูโอ้โหย มาดิสนุกอยู่นะเนี่ยผมนึกว่ามันจะแบบมีที่แค่ตำรวจ เอ็น พี ซี ตำรวจคนมาแล้วไง มาดิมาดิมีมีมาอีกไหมแค่นั้นเนี่ย ผมรอเลยตำรวจเหรอ โอ้ไม่มีแล้วคนดู ไปเดี๋ยวเรากลับฐานแล้วดีกว่า ฟึบโอเค เออเราเปลี่ยนอาวุธเป็น เอ็ม พี ห้า นะครับผมจัดไปเลยโอเคเราได้มาแล้วแล้วนี้คืออะไรวะ อ๋ออัพอัพอัพพลังโจรเลยแบบนี้ก็มีด้วยเหรอ เฮ้ย อุ้ยถือว่ารัวเลยนะอันนี้ จัดการตำรวจชิวเลยคนดูแบบนี้เฮ้ยทุกคนผมมีรางวัลประกาศจับ ผมค่าหัวเยอะสุดในแมปอะคนดูดิดูดิ ผมค่าหัวเก้าร้อยกว่าเอาเรื่องจัดอะโอ้โห ก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมทุกคนคลิปหน้าอยากให้ผมมาทำอีกก็คอมเมนต์มากันเยอะๆนะครับผมทุกคนเดี๋ยวผมมาทำให้อีกนะครับผมทุกคนไปแล้วครับผมทุกคนบ๊ายบายครับใครคิดว่าสนุกก็อย่าลืมเด้อกดไลค์กันด้วยฝากไปซื้อเสื้อ GPF TH ด้วย เฮ้ยยิงเพื่อนได้ด้วยวะ จัดดิแกจัดดิเรียบร้อยดิเพื่อนโอ้โหยิงเพื่อนได้เงินมาคนดู ยิง เอ็น พี ซี ได้เงินแบบนั้น เฮ้ยลิมพัน ฟึบโอ้ไม่ได้นี่ไงแต่เจอเพื่อนเจอเพื่อนหนอเจอเพื่อนหนอ เพื่อนทำอะไรอ่ะขอจัดการหน่อยนะเพื่อนนี่ไงเรียบร้อยเพื่อน